ต้องเคร่งครัดไม่ตามใจใครไม่ยอมใครทั้งนั้นนะย้อนมาที่ ยู จี ไฟ ความดีสากลนั่นมันเป็นลมหายใจของความดีต้องทำให้ได้
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ KLADEE VARIETY รายการที่ปลุกความกล้าและศักยภาพของทุกคน เพื่อความเข้าใจโลกและการพัฒนาตนเอง กับช่วงที่หนึ่ง ซีรีส์คำครูบาอาจารย์ ที่เราได้น้อมนำคำสอนของหลวงพ่อทัตตชีโว ที่มีเนื้อหาเข้ากับยุคสมัย เพื่อการดำเนินชีวิตให้เป็นไปอย่างปกติของเราค่ะ และวันนี้นะคะเรามีเรื่องราวข้อคิดธรรมะเกี่ยวกับการเลี้ยงดูลูก การแสดงความรักลูกในแบบที่แตกต่างกันไปในแต่ละครอบครัว ซึ่งในบางครอบครัวนะคะ ก็มีลูกหลายๆคน ลูกก็อาจจะคิดว่าพ่อแม่รักลูกไม่เท่ากัน รักพี่มากกว่า รักน้องมากกว่า หรือบางครอบครัวนะคะ ลูกชายเนี่ยไม่เคยได้ล้างจานเลย จึงปล่อยให้เป็นหน้าที่ของลูกสาวเท่านั้น หรืออีกเหตุผลมากมายหลายอย่างเลยค่ะ ที่ทำให้รู้สึกน้อยใจ และคิดตำหนิพ่อแม่ว่ารักลูกไม่เท่ากัน วันนี้หลวงพ่อทัตตชีโวค่ะ ท่านจะได้มาให้หลักคิดกับเราในเรื่อง ลูกคิดว่าพ่อแม่รักลูกไม่เท่ากัน แก้ไขอย่างไร ถ้าได้ฟังคลิปนี้จบแล้วนะคะ คุณพ่อคุณแม่หลายๆท่านค่ะ ก็จะรู้วิธีการสอนลูก และการแสดงความรักลูกในแบบที่เหมาะสมอย่างแน่นอนค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
ลูกกี่คนกี่คนก็ตามทีมีทั้งที่ตามใจ เพื่อให้เหมาะกับไอ้ศักยภาพส่วนตัวของเขากับทั้งที่ต้องเคร่งครัดไม่ตามใจใครไม่ยอมใครเท่านั้นนะเข้มงวดกวดขันทุกคนเราเองต้องเป็นคนไม่ขึ้นขึ้นลงลงเราต้องเป็นคนมีวินัยผู้ก็พูดนะอาจจะรักไม่เท่ากันแต่ว่าหน้าที่ของเราจะต้องเข็นเข้าไปให้ได้ดีทุกคนจะเข็นยังไงให้ลูกได้ดีทุกคนพื้นฐานในการเข็นคนให้ได้ดีอยู่ที่ความดีสากลห้า หนึ่ง สะอาดเขาต้องทำความสะอาดเป็น มีความรอบคอบในการทำความสะอาดในทุกอย่างที่เขาเข้าไปเกี่ยวข้อง เกี่ยวข้องกับเสื้อผ้าเรื่องเสื้อผ้าต้องเจ๋งมันจะสวยมันจะหล่อขนาดไหนอย่าเพิ่งไปห่วงแต่ว่าสะอาดต้องได้ ถึงเวลา จะต้องระเบียบขนาดไหนต้องได้ ต่อมาเรื่องของความสุภาพ ลูกอย่างนี้ไม่สุภาพกับเพื่อนกับครูบาอาจารย์กับพระสุภาพขนาดไหนคุณต้องไปฝึกไม่ตามใจว่าที่จริงสุภาพคือระเบียบกิริยาท่าทางจนทั้งระเบียบของการแต่งเนื้อแต่งตัวนั่นเองการตรงต่อเวลาไม่ไว้หน้าใครถึงเวลากินกินถึงเวลานอนนอนถึงเวลาตื่นตื่น ถึงเวลาทำงานทำกินข้าวด้วยกันล้างจานด้วยกันจะลูกคนโตคนเล็กอะไรก็ไปช่วยกันทำ แม่ไม่ยอมแต่ว่าทักษะเฉพาะตัวอ่ะ ใครชอบอะไรแม่จะส่งเสริมให้ ตามที่จะเป็นไปได้ไอ้อย่างนี้จะมาโทษแม่ไม่ได้ ถ้าอย่างนี้ไปได้ ทำอย่างนั้นไม่ได้หรอก ลูกสามคนมาสามสาย ไม่มีอะไรที่เกิดความน้อยเนื้อน้อยใจรักไม่เท่ากันไม่มีทำไม เพราะงานหนักงานส่วนรวมลูกทุกคนต้องลงมาทำสุดกำลังด้วยกันเพราะฉะนั้นลูกไม่มีความรู้สึกว่าพ่อลำเอียงตรงนี้ก็เช่นกันฟ้อง ว่าเนี่ย พอถึงเวลาแล้ว ยู จี ไฟ พ่อแม่ ไม่เข้มงวดกวดขันพอจึงเป็นอย่างนี้ เพราะใครที่ฝึก ยู จี ไฟ จริงๆแล้วจะมาเจอเรื่องหนึ่งคือตรงต่อเวลาเป็นยังไง ถึงเวลากินต้องกินคุณจะดูหนังสนุกไงก็แต่นี่เวลากินคุณก็ต้องมากิน ถึงเวลานอนคุณต้องนอน ถึงเวลาทำงานเล่นสนุกสนุกคุณก็ต้องวางคุณต้องมามาทำงาน มันอย่างนี้ถ้าคุณพ่อคุณแม่เอาจริง กับความดีสากล แล้วส่วนว่าลูกคนไหนต้องการอะไรพิเศษให้เขาให้เต็มที่ลูกแต่ละคนจะไม่ตำหนิพ่อแม่ เพราะเห็นเลยว่าแม่จริงพ่อจริงขนาดไหนอยู่แค่นี้เองลูกเอ้ย ฝากเป็นข้อคิด
การฝึก ยู จี ไฟว์ ความดีสากล เป็นจุดเริ่มต้นของความดี ต้องเข้มงวดกวดขันทุกคนค่ะ พ่อแม่ต้องมีวินัย อารมณ์ต้องไม่ขึ้นขึ้นลงลง หน้าที่ของเราคือต้องเข็นเขาให้ไปได้ดีทุกคน บนพื้นฐานความดีสากล ห้า สะอาด ระเบียบ สุภาพ ตรงเวลา สมาธิ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสะอาด จัดระเบียบเสื้อผ้า ตรงเวลาทั้งเวลากิน นอน ตื่น ทำงานล้างจาน งานบ้าน งานส่วนรวม ลูกทุกคนต้องทำด้วยกันหมด ถ้าพ่อแม่เอาจริงกับความดีสากล ลูกแต่ละคนก็จะไม่มีสิทธิ์ตำหนิพ่อแม่ เพราะพ่อจริง แม่จริง และลูกก็จะไม่มีความรู้สึกว่าพ่อแม่ลำเอียง สำหรับข้อคิดธรรมะเรื่อง ลูกคิดว่าพ่อแม่รักลูกไม่เท่ากัน แก้ไขอย่างไร ซึ่งหลวงพ่อทัตตชีโวค่ะ ท่านก็ได้ให้หลักคิดเอาไว้ว่า พ่อแม่ต้องเอาจริงเอาจังในการฝึกพื้นฐานความดีสากล ห้า ประการ สะอาด ระเบียบ สุภาพ ตรงเวลา สมาธิ ฝึกให้ลูกอย่างจริงจัง แล้วก็ปฏิบัติได้เองค่ะ ลูกๆทุกคนนะคะ จะต้องมีความรับผิดชอบในบ้านเหมือนกันหมด โดยเฉพาะงานส่วนรวมค่ะ ซึ่งถ้าเกิดลูกคนไหนนะคะ ต้องการอะไรเป็นพิเศษก็ให้เขาได้อย่างเต็มที่ ลูกๆก็จะได้ไม่มีสิทธิ์มาตำหนิพ่อแม่ว่ารักลูกไม่เท่ากันค่ะ ในช่วงคำสอนครูสู่ศิษย์นะคะ บุคคลที่เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อทัตตชีโวค่ะ ได้ธรรมะความเป็นต้นแบบจากท่านในเรื่อง มงคลชีวิต สามสิบแปด ประการ เปลี่ยนชีวิต เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ไปติดตามชมกันเลยค่ะ
ถ้าจะถามว่ารู้จักหลวงพ่อทัตตชีโวตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ต้องย้อนไปสัก ไม่นานมากนะสี่สิบปีได้มีโอกาสเนี่ยมาวัดพระธรรมกายครั้งแรกเนี่ยวันที่สิบหกมกราคมสองพันห้าร้อยยี่สิบหกมากับชมรมพุทธที่รามคำแหงนะมาครั้งนั้นเนี่ยพิธีกรรมก็ยังจัดอยู่ที่พื้นที่หนึ่งร้อยเก้าสิบหกไร่คนส่วนใหญ่ก็จะขึ้นไปนั่งบนศาลากันถ้าล้นจากนั้นเนี่ยก็จะมานั่ง ใต้ต้นไม้รอบๆศาลาจตุส่วนเราก็เป็นเด็กๆเนาะนักศึกษาอะไรก็ส่วนใหญ่ก็จะอยู่รอบๆดาวดึงส์พิธีกรรมก็คล้ายๆปัจจุบันนะภาคบ่ายเนี่ย หลวงพ่อทัตตชีโวก็จะเทศคิวเนี่ยสำคัญเพราะว่าช่วงบ่ายเนี่ยพี่วันชัยชอบขึ้นไปบนศาลา นะไปนั่งในโซนหน้าๆเลยเป็นวันที่ได้รู้จักหลวงพ่อเป็นวันแรกในช่วงนั้นเนี่ยหลวงพ่อท่านเทศมงคลชีวิต สามสิบแปดประการเนี่ยสัปดาห์ละเรื่องสัปดาห์ละมงคลสัปดาห์ละมงคล ตอนที่เรามาเนี่ย ท่านเทศมาถึงมงคลที่สิบห้าการทำทานและการการให้ทานแล้วเราก็ขึ้นไปนั่งเราเอาสมุดมาเอาปากกามาเราก็เลคเชอร์เอ๊ะหลวงพ่อท่านเทศดีมากเลยนะเหมือนกับเป็นอาจารย์สอนหนังสืออะไรประมาณนั้นนะนะเราสามารถที่จะเลคเชอร์ได้อะสุดท้ายที่เด็ดก็คือหลวงพ่อก็จะเปิดโอกาสให้ทุกคนถามว่ามีอะไรสงสัยไหมถามก็จะถามด้วยปากเปล่าบ้างถ้าอยู่ใกล้ๆหรือว่าถ้าอยู่ไกลก็ ก็เขียนโน้ตชอบเขียนขึ้นไปถามนะแต่สิ่งที่ได้ก็คือ โน้ตไปเนี่ยพอกลับบ้านเนี่ยบ้านพี่ชัยอยู่ที่เชียงรากเนาะระหว่างที่แม่ทำกับข้าวเนี่ยยืนอยู่หน้าเตาเนี่ยผัดก็ตามแกงก็ตามเนี่ยพี่ชัยก็จะเอาโน้ตที่ที่โน้ตไปยืน เล่าให้แม่ฟังว่าวันนี้หลวงพ่อท่านเทศอะไรเราก็เหมือน <laughs> เราก็ฝึกเหมือนฝึกเทศอะไรแบบนั้นนะแล้วก็ทุกอาทิตย์ก็จะทำอย่างเงี้ยทำอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าเราเนี่ยมาวัดเนี่ยสิ่งที่เราจดจ่อมากทุกวันอาทิตย์ก็คือแบบเราจะมาฟังหลวงพ่อเทศอาทิตย์หน้าหลวงพ่อจะเทศอะไรถ้าเป็นสมัยนี้ก็ต้องบอกว่าเป็น เอฟ ซี เลยอ่ะก็สิ่งนี้ทำให้เราแบบ เราได้มาวัดต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันนี่แหละคือเราไม่ขาดวัดเลย มาสักวันอาทิตย์เลยเพราะว่าเราอยากมาฟังเทศหลวงพ่อมากนะครับแล้วเรื่องมงคลชีวิตเนี่ย มันเป็นอะไรที่สอนคนได้เยอะมากแล้วในช่วงที่ไปอยู่ต่างประเทศเนี่ยไปอยู่ศูนย์สาขาที่ยุโรปก็ตามที่อเมริกาก็ตามในช่วงปี สี่สิบสี่สิบเอ็ด เนี่ยมงคลชีวิตของหลวงพ่อเนี่ยเผยแพร่ไปไกลมากนะครับสาธุชนที่มาวัดเนี่ยไม่ไม่ว่าจะเป็นชาวไทยหรือชาวลาวเนี่ย ชอบฟังมงคลชีวิตหลวงพ่อมากแล้วเราสังเกตว่าสมัยนู้นน่ะเรายังเป็นบันทึกเป็นแคสเซ็ตเทปเนี่ยเพราะนั้นมงคลหนึ่งก็สองตลับมั่งถ้าเป็นมีวินัยก็สี่ตลับเพราะนั้นเราจะครบสามสิบแปดมงคลเนี่ยแปดสิบม้วนหมายถึงว่าเทปสองลังนะใครจะมีมงคลชีวิตครบสามสิบแปดมงคลต้องแบกกันสองลังนะกลับบ้านเนี่ยจะเล่าถึงตรงนี้เพราะอะไรคนที่มาวัดเนี่ยในช่วงที่เราอยู่ศูนย์เล็กๆเนี่ยเราไปเริ่มก่อตั้งเนี่ยก็จะมีคนมาไม่มากทั้งชาวไทยชาวลาวเนี่ยเขามาเนี่ยมาปฏิบัติธรรมก่อนกลับเนี่ยเขามักจะถามหาสื่ออะไรเนี่ยเราก็เออมงคลชีวิตของหลวงพ่อเนี่ยเราก็ก๊อปปี้นะไปซื้อเทปเปล่ามาแล้วก็ก๊อปปี้ทำปกอะไรเองเป็นมงคลคนแล้วก็วางไว้ใน shelf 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 ก่อนกลับบ้านเขาก็จะมาเลือกฟังก็จะติดเหมือนพี่วันชัยติดนั่นแหละก็คือมาเลือกเลือกมาถึงก็จะมาถามว่ามงคลนี้ออกยังออกอะไรก็เราก็ไล่ลำดับไปแล้วเขาก็ ร่วมบุญ ร่วมบุญหยอดตู้อะไรก็ทุกครั้งที่เจอหลวงพ่อเนี่ยบอกหลวงพ่อเนี่ยนอกจากจะช่วยลูกๆในประเทศตอนไปอยู่ต่างประเทศนะหลวงพ่อก็ช่วยปัจจัยนี่แหละที่ได้อยากเขาทำบุญอะไรต่างๆเรื่องมงคลชีวิตเทปนี่แหละทำให้เรามีปัจจัยที่จะหล่อเลี้ยงทำ ขยายศูนย์จะทำเลี้ยงดูพวกเราอ่ะที่จะปฏิบัติหน้าที่ไปได้ข้อนี้เป็นเป็นเรื่องที่โหเราเราประทับใจมากแล้วก็ เอฟ ซี ต่างๆที่อยู่อยู่ทั้งยุโรปอเมริกาเนี่ยรู้จักหลวงพ่อตั้งแต่ยังไม่เห็นไม่เห็นตัวหลวงพ่อพอลงสนามบินหรือว่า ลงอะไรเนี่ยมารับหลวงพ่อเหมือนกับรู้จักมานานอะไรหลวงพ่อยังไม่รู้จักเลยแต่ว่าโอ้โหเรื่องอานุภาพของของเทศธรรมะของหลวงพ่อเนี่ยโอ้โหมันทำให้เราแบบซึ้งใจมากว่าเจอหลวงพ่อที่ไหนก็จะว่าหลวงพ่อนะมงคลชีวิตหลวงพ่อนี่แหละช่วยพวกผมมาอย่างเงี้ยแล้วก็ก็อันนี้คือคือคือสิ่งที่ประทับใจหลวงพ่อ
ในช่วงคำสอนครูสู่ศิษย์นะคะ เราได้รับเกียรติจากคุณวันชัย ภัทรโกมล รองผู้อำนวยการสำนักกัลยาณมิตรสากล ที่ท่านได้ความเป็นต้นแบบได้ธรรมะจากหลวงพ่อทัตตชีโว ในเรื่องของมงคลชีวิต สามสิบแปด ประการ เปลี่ยนแปลงชีวิต ซึ่งเริ่มต้นจากการที่คุณวันชัยค่ะ เป็นคนที่ชอบฟัง และก็จดบันทึกการฟังเทศน์จากหลวงพ่อทัตตชีโวอย่างสม่ำเสมอ จึงเกิดเป็นไอเดียต่อยอดความคิด ส่งต่อธรรมะดีๆค่ะ สู่คนอื่น ด้วยการบันทึกเทปธรรมะมงคลชีวิต สามสิบแปด ประการ ที่หลวงพ่อทัตตชีโวค่ะ ท่านได้เทศน์เอาไว้ สู่เพื่อนกัลยาณมิตรทั่วโลกให้ได้รับฟังกัน จนทำให้ครูบาอาจารย์ของเรานะคะ เป็นที่รู้จักกันผ่านธรรมะมงคลชีวิต สามสิบแปด ประการค่ะ ซึ่งธรรมะที่เราได้รับฟังกันนะคะ ก็สามารถนำมาพัฒนาตนเอง พัฒนาชีวิตของเราได้ ถึงแม้ว่าตัวจะอยู่ไกล ไม่สามารถมาฟังเทศน์ได้ตัวเอง ก็สามารถฟังผ่านเทปธรรมะได้ค่ะ ต้องขออนุโมทนาบุญกับคุณวันชัยด้วยนะคะ หากคุณผู้ชมมีข้อสงสัย มีคำถามในการดำเนินชีวิต หรือหัวข้อธรรมะที่ต้องการคำขยาย สามารถส่งมาได้ที่ช่องทางนี้นะคะ เราจะหาคำตอบมาให้กับท่าน และที่สำคัญค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องรายการ KLADEE VARIETY เพื่อที่คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาด เรื่องราวดีๆ ธรรมะโดนๆกันค่ะ สำหรับวันนี้รายการ KLADEE VARIETY ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ